สวัสดีครับ ผมบิ๊ก D GerRard นะครับ และนี่คือ The Next ของผมครับ
สนับสนุนการสร้างแรงบันดาลใจโดย ผลิตภัณฑ์พอพอลิส สนับสนุนการสร้างแรงบันดาลใจโดย มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี
ชื่อเต็มของผมคือไบรอัน เจอราร์ด อุกฤษ วิลลี่บรอด ดอน แกเบรียลครับ คือเหมือนคุณพ่อคุณแม่น่าจะไม่ลงรอยกัน แล้วคุณแม่ก็อยากจะได้ชื่อไทยครับ แต่คุณพ่อก็แบบไม่ มันไม่อินเตอร์ เพราะฉันเป็น feel นอก คราวนี้ก็เลยเหมือนกับคุยกันไม่ถูก ว่าจะเอายังไงดี ก็เลยเอารวมกันเลยครับ ผมเป็นโรคหอบ โรคภูมิแพ้ตั้งแต่เกิดเลย แล้วเป็นเด็กที่ไม่แข็งแรง ผมอะมักจะแบบเข้าโรงพยาบาลบ่อยๆ เพราะว่าเหมือนกับว่าผมแบบหายใจไม่ได้ มีปัญหาเรื่องการหายใจแบบหลอดลมอักเสบบ่อยมากอะไรเงี้ยครับผม มีปัญหาเรื่องเงินครับ เพราะว่าคือเหมือนกับโรงพยาบาลที่เราเข้ามันก็เป็นโรงพยาบาลที่แพงครับ พ่อผมส่งไปแพงเลย เขาคงไม่คิดหรอกว่าไอ้ลูกคนนี้มันจะป่วยอิดออดอะไรอย่างนี้ตลอดเวลาเงี้ยครับ มันก็เลยทำให้เขาต้องส่งผมไปโรงพยาบาลตลอดตลอดตลอด ใส่ท่อออกซิเจนบ้างแบบขยายหลอดลมบ้างนู่นนี่นั่น แค่หายใจก็จะตายละพ่อผมก็เลยมากระซิบข้างหูผมวันหนึ่ง When will you die? You're such a burden. เมื่อไหร่จะตายสักทีวะ เป็นภาระให้จริงๆ เศร้าเศร้ามาก แต่ผมก็คิดในใจว่าเดี๋ยวผมจะต้องหายแล้วผมจะไม่เป็นภาระให้พ่อ เอางี้ดีกว่า ผมไม่มีแรงจะโกรธอะ มันใส่เครื่องช่วยหายใจอยู่ พูดก็พูดไม่ได้ เราไม่มีแรงที่จะโกรธ มันมีแต่ความแบบหมดอะไรตายอยากมากกว่า รู้สึกหาความหมายของชีวิตไม่เจอ มันไม่รู้ว่าเกิดมาทำไม แต่ว่าตอนนี้ยังมีชีวิต ถ้าเกิดมันผ่านไปได้ก็เดี๋ยวจะทำให้ดูว่าจะไม่เป็นภาระยังไง คือผมรักพ่อมาตลอดเลย จนแบบว่าพ่อเริ่มตีผมมากขึ้น ทำบางอย่างที่ผมไม่เข้าใจว่ามันเพราะอะไรถึงทำ เขาชอบสั่งให้ผมคุกเข่าก่อนกินข้าวทุกวันแบบเป็นเวลา 40 นาที ตอนเด็กๆครับ ตั้งแต่แบบประมาณ 5-6 ขวบอะพ่อก็จะกินข้าว แม่ก็จะกินข้าวแล้ว แต่ผมพอกำลังจะกินข้าวปุ๊บเขาบอกว่าไม่ห้ามกินข้าวจนกว่าจะคุกเข่าให้ครบ แล้วผมก็ร้องไห้คุกเข่าโดยที่ไม่รู้ว่าเพราะอะไร พ่อเขาจะเป็นคนชอบดื่ม ตลอดเขาจะมีเหล้าเก็บไว้เต็มเลยตอนนั้นยังเด็กอยู่เลย8 ขวบ 7-8 ขวบแล้วผมก็งงว่าพ่อกินอะไรเขาก็เลยยื่นแก้วมาปึ๊บ try it so you know how man feel ลองดิรสชาติลูกผู้ชายพอหยิบมากินปุ๊บรสชาติขมนี่เขากินอะไรกันเนี่ยเอาจริงตอนนั้นนะที่คิดในหัวแต่สิ่งที่มันได้ตามมาคือผมเมาพี่แล้วพอผมเมาปุ๊บพ่อผมหัวเราะผมรู้สึกดีใจ ที่พ่อผมยิ้มหัวเราะผมเลยชอบกินเหล้ามันทำให้พ่อผมมีความสุขเว้ย คือผมรักแม่รักพ่อรักหมดเลยตั้งแต่จำความได้ผมเป็นเด็กที่มีแต่ความรักแต่ว่าปัจจัยภายนอกต่างหากครับที่ทำให้เราเหมือนพยายามบังคับให้เราต้องรู้สึกเกลียดเมื่อก่อนคือตอนเด็กๆพ่อผมจะชอบถามว่าผมรักเขากี่เปอร์เซ็นต์ผมก็บอกพ่อเหมือนเดิมครับผมรักพ่อครับ I love you more than all the numbers gathered together ผมรักเขามากกว่าตัวเลขทุกตัวรวมกัน ผมตอนเด็กผมก็บอก 1 million million เปอร์เซ็นต์ million million อะไรอย่างเงี้ยตอนเด็กผมก็จะพูดไป ผมว่าเป็นเด็กที่เหงาแต่ก็เป็นเด็กที่ร่าเริง ไม่มีเพื่อนครับหนึ่งแล้วก็สองก็คือเหมือนกับว่าเราเป็นคนชอบเล่นเราเป็นคนชอบตั้งคำถามแล้วพอไม่มีใครตอบสนองเราตรงนี้ได้ครับมันก็เลยเหงา พอเวลาผมจะถามคำถามอะไรเงี้ยครับก็ถามไปเรื่อยๆก็กลายเป็นรำคาญอะไร การที่แบบเราเป็นเด็กร่าเริงเป็นเด็กมี energy เยอะกลายเป็นเด็กที่ดูแปลกแยกเพราะเพื่อนๆอ่ะเขาไม่ค่อยเก็ตการที่เราเป็นแบบนั้นนะครับก็เลย โดนแบบเพื่อนๆคนอื่นๆนะครับเขาแกล้งอะไรอย่างงี้ด้วยครับตัวผมเองอ่ะเพื่อที่จะไม่ให้โดนแกล้งเนี่ยผมก็เลยต้องยอมเป็นเบ๊ยอมก็ยังโดนอยู่ดีครับ ก็คือเหมือนเรียกให้แบบไปถามว่าเอ้ยเหมือนเรียกให้ไปติวข้อสอบครับก็ดีใจ มันก็ปิดประตูห้องเลยแล้วก็เก้าอี้ไล่ตีผมเลย แต่ก็โดนหวด มันก็ซ้อมผมจับผมบอกให้คุกเข่าฮะแล้วบอกแล้วก็เตะหัวผมเตะหัวผมเตะเตะเตะปงปังปงปังงั้นเลย ผมก็เหมือนลุกขึ้นมาร้องไห้แล้วเจ็บใจครับตอนนั้นมันแค่แบบเราจะ หลุดออกจากตรงนี้ยังไงมากกว่า การที่ผมโดนแบบเนี้ยคือพ่อผมจะยิ่งโกรธ ไม่ต้องมาคุยกับอ่อนแอตัวผมจะเต็มไปด้วยแบบแผลฟกช้ำคือผมเป็นคนที่อยากรู้ว่าทำไมผมถึงโดนแบบที่ผมโดนแต่ ผมมีวิธีทำให้เขาไม่แกล้งผมก็คือทุกครั้งที่ผมร้องเพลงไว้พี่ เวลาที่ผมร้องเพลงปุ๊บมันจะ ไม่แกล้งเว้ยมันจะฟังผม มีเวลา สัก 2-3 นาทีไหม แต่เธอไม่ยุ่งอะไรฉันขอคุยด้วยสองสามคำพอผมร้องเพลงเล่นกีตาร์เสร็จตบกระบาลต่อ มันเป็นตัวบอกว่าผมชอบทำให้คนมีความสุขจนแบบว่ามันมีเพื่อนคนหนึ่งที่อยู่ห้องอื่นนะครับเขามาเห็นผมโดนแกล้งประจำเลยเหมือนเดินมาถามผมเลยว่าทำไมไม่ยอมสู้บ้างวะเพื่อนผมคนเนี้ยก็เหมือนหยิบแบบจับมือผมอะแล้วไปต่อยไอ้คนนั้นอะคนที่มันแกล้งผมอะครับกลายเป็นว่ามันเหมือนปลดล็อกบางอย่างในตัวผม
เริ่มจากคมมีดแล้วก็กระสุนเพราะว่ากูรีบกูอยากจะนอนหลุม
ทำให้ผมกล้ามากขึ้นที่จะแบบว่า ไม่ยอมคน มันพาเขาเรียกอะไรเขาแก๊งอ่ะเขาเข้าใจคำว่าแก๊งอ่ะมันก็จะพากันเลยเถิดไปในทางที่ไม่ดีกันไปเรื่อยๆเลยพี่แน่นอนมันก็ต้องพาไปให้ลึกขึ้นลึกขึ้นลึกขึ้นบุหรี่เสร็จมันก็ต้องเหล้าเหล้าเสร็จก็ต้องมียาพ่อก็อยากจะให้ผมแบบทำงาน ก็เลยเหมือนกับว่าให้ผมมาลองไปแบบหาเงินเองใช้เองก็เลยไล่ออกจากบ้านครับ แล้วผมโดนไล่ออกจากบ้านบ่อยพี่ น่าจะเป็นช่วงระหว่าง15ครับจนถึง21ช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงที่แบบว่าผมแทบจะแบบว่า เหมือนไม่ได้อยู่บ้าน เพราะว่าผมจะโดนไล่ออกจากบ้านครับ โดยที่ไม่ให้เอาอะไรออกไปเลยนะขนาดกีตาร์ผมจะเอาไปเขาก็บอกไม่ได้กีตาร์นี้เงินโชคดีที่เขาให้ใส่กางเกงในออกไป เพราะว่ากางเกงในก็เงินเขาตอนนั้นน่ะแล้วเขาก็จะไล่ผมออกไปผมก็จะ งั้นเดี๋ยวจะออกไปใช้ชีวิตให้ดูผมไปนอนอยู่ตามวัดอะไรเงี้ยครับมันเหมือนกับว่า พอจะมี เพื่อนคนไหนที่ช่วยเราก็ไม่มีเลย ผมคิดว่าแบบว่าจะผ่านชีวิตนี้ไปได้ไงอะพี่เราก็ไม่รู้อะมันกลืนไม่เข้าคายไม่ออก ผมรู้แค่ว่าเราต้องผ่านไปให้ได้มากกว่า อาการป่วยมันอยู่นานแล้วครับมันก็เป็นมาตั้งแต่ตอนเขาเรียกอะไรอะวัยรุ่นเลยครับเป็นซึมเศร้าแล้วผมก็มีบุคลิกภาพทับซ้อนคือเหมือนกับโรคซึมเศร้ามันเขาเรียกว่าอัปเกรดแล้วกัน <laughs> โรคซึมเศร้าเนี่ยมันต่อยอดตัวมันเองกลายเป็นโรคอีกประเภทหนึ่งขึ้นมาเพื่อจะสร้างบุคลิกภาพให้สามารถที่จะอยู่ในโลกที่ตัวเองต้องเผชิญได้อะไรเงี้ยครับผมก็เกิดกลายเป็นไบโพล่า ผมติดเหล้ากินเหล้าตลอดตั้งแต่8ถึง11เนี่ยเป็นกินเป็นพิธีตั้งแต่12ถึง27เนี่ย กินแทนน้ำเราเมาตลอดจนเราไม่รู้ว่าร่างกายมันไม่ไหวแล้วพอเราไม่ไหวปุ๊บเราก็จะกินเหล้าไงแล้วพอกินเหล้าก็ ปกติเว้ยเหมือนเราใช้เหล้าเพื่อดำรงชีวิตอะพี่ทั้งๆที่จริงๆแล้วร่างกายเราไม่ไหวแล้ว แล้วพอหยุดกินมันถึงได้รู้ว่าร่างกายเราอ่ะกำลังอยู่ในภาวะวิกฤตเพราะมันเหมือนคนอายุ 50-60 แล้ว ระดับอายุของร่างกายครับก็เลยต้องกลับมาฟื้นฟู ร่างกายกลับมาแบบเปลี่ยนวิธีการใช้ชีวิต คือคิดได้เพราะว่าเหมือนกับว่า หนึ่งเลยเราต้องทำงานด้วยใช้ชีวิตต่อไปอย่างเงี้ยมันไม่มีอนาคต ตอนนั้นอ่ะผมคิดว่าแบบเราจะทำไงให้เรามีเงินให้เราแบบมีงานทำเพราะพ่อแม่ก็ไม่เห็นอนาคตเห็นแค่ลูกคนนี้ไปแบบสำเร็จเทเมาไปมั่วซั่วโต้เหลงอะไรเงี้ยครับ
คุณคงไม่เคยเจอ
มานั่งดูทีวีกับยายต่อผมก็เลยคิดว่ามันมีโอกาสไหมวะที่ผมจะกระโดดเข้าไปอยู่ในจอแบบเซอร์ไพรส์ยาย
กับใครต่อใครที่คล้ายผม
พอผมคิดอย่างนั้นปุ๊บมันโฆษณาพอดีปึ้งรับสมัครนักร้อง แล้วมันมีอันนี้ขึ้นมาพอดีก็เลยไปทางนี้ดูก็เลยได้ไปแข่ง X Factor ก่อนเข้าห้องอ่ะคือผมก็เขียนเพลงอื่นไว้นะแล้วอยู่ๆผมก็แบบ พี่ครับผมขอร้องเพลงตัวเองได้ไหมผมก็เขียนไปเลยไม่เหมือนใครศิลปินดีเจอราร์ดเขียนชื่อตัวเอง
3 2 1 ผ่าน
โอ้ครับ
คุณคงไม่เคยเจอกับใครต่อใครที่คล้ายผม
ในที่สุดก็มีคนฟังเพลงเราแล้ว
ต้องเท่าไร พวกผู้ชาย
แล้วคราวนี้กลายเป็นว่าเราทะนงตน เฮ้ยนี่ไงเดี๋ยวเราจะเขียนเพลงอีกแล้วเดี๋ยวก็จะมีคนฟังอีกคราวนี้ชีวิตมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับชีวิตมันมีขึ้นมีลงผมชะล่าใจ ที่จะเขียนเพลงโดยการสร้างงานที่ดีขึ้นดีขึ้นไปอีกพอมาเขียนมาปุ๊บอ้าวพอมันไม่มีคนฟังปุ๊บเป็นไงผิดหวังเสียใจพี่ เพราะว่าเกิดจากความเหลิงเนี่ยในตอนนั้นเนี่ยพี่ เกลียดตัวเองเลยผมเกลียดตัวเองด้านมืดในจิตใจมันพยายามมาหาเศษหาเลยกับผม มันจะใช้ตัวผมเป็นเครื่องมือ โดยการเห็นว่าผมเฮ้ยมีชื่อเสียงแล้วนี่ว่าตอนนี้ก็สบายขึ้นแล้วนะตอนนี้ก็มีคนฟังเพลงแล้วนี่ครับก็ไม่จำเป็นต้องดิ้นรนเขียนเพลงให้มันดีขนาดนั้นนี่ ผมบอกเลย พอมันมีเรื่องนี้มาฮะมันก็เริ่มใช้ผมเรื่องอื่นอีกเฮ้ยจำได้เปล่าตอนเด็กไม่เคยมีแฟนเลยนะเว้ยตอนนี้ดูดิผู้หญิงเข้ามาหาเยอะแยะเว้ย เฮ้ยมึงดูดิ ศิลปินคนอื่นเขาก็มีเรื่องผู้หญิงกันเฮ้ยดูดิผมก็เลยลองไปเป็นอย่างนั้นลองแบบมีคนอื่นลองมีผู้หญิงอะไรเข้ามาในชีวิตกลายเป็นว่าจริงๆมันไม่ใช่ตัวตนผมนึกออกไหมครับมันทำให้ผมเกลียดตัวเองที่เป็นแบบนี้เพราะว่าผมโดนในปีศาจพวกนี้มาเป่าหูผมตอนที่เป็นศิลปินผมไม่มีใครมาบอกผมเลยเว้ยว่าการเป็นศิลปินต้องเป็นยังไงวัคซีนการมีชื่อเสียงเราไม่มีเลยเพราะเราไม่เคยดัง ตอนนั้นคือตอนที่เราเจ็บที่สุดตอนที่ไม่มีใครพูดอะไรกับเราได้แล้วมันแย่มากเลยนะมันแย่ถึงขนาดที่ว่าคนที่เราสนิทที่สุดเขาก็ไม่อยากพูดกับเรา แล้วพอผมอยู่ตรงนั้นปุ๊บผมก็เลยรู้ว่า จำไม่ได้หรอเมื่อก่อนตอนเด็กๆอยากมีเพื่อน ทำอย่างนี้มันจะมีเพื่อนเหรอวะผมก็เลยเปลี่ยนตัวเองกลับมามองว่าจริงๆเรารักอะไรเรารักดนตรีนี่แต่ตอนนี้สิ่งที่กำลังเป็นอยู่ กำลังวิ่งออกจากดนตรีกำลังทำให้ดนตรีมันไกลไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแล้วตกลงรักดนตรีจริงปะเนี่ยถ้ารักดนตรีจริง ต้องไม่ยอมให้ไอ้พวกปีศาจพวกนี้มาแบบ มายึดครองร่างดิผมอะ มองไปที่ความถูกต้องเป็นหลักว่าจริงๆแล้วสิ่งที่มันถูกต้องคืออะไรคือความดีศิลปินควรเป็นอะไรควรเป็นแบบอย่างถ้าเกิดว่าศิลปินไม่ได้เป็นแบบอย่างแล้วคนเราที่มองอยู่จะมองใครวะพี่เอาจริงๆแล้วถ้าเราเห็นแต่ศิลปินดาราที่ทำตัวในแบบหนึ่งอะแล้วเราไปทำตามเขาอย่างนี้สังคมไม่พังกันหมดอะพี่
Hello my friend my name is ญาติโว้ย
เอางี้เนี่ยผมไม่รู้ว่าโฟคิง คือหนังที่ผมจะเล่นนะผมเล่น Facebook อยู่วันนั้น มันเป็นวันที่ ก็ผมก็เปื่อยเพราะว่ามันเป็นช่วงโควิดโดนกักใช่ไหมเลื่อนฟีดดู เจอเด้งขึ้นมารับสมัครนักแสดงแล้วอยู่ๆในหัวผมก็คิดว่าอยากลองดูผมก็เลยส่งรูป ของผมแล้วก็เขาก็ติดต่อกลับมาให้บทมาแล้วก็ให้ผมอ่านประมาณ 3-4 วัน หรือ5 วันนี่แหละแล้วก็ให้ผมมาแคส คือผมแค่ไหลไปตามสิ่งที่มันเป็นแต่ตอนนั้นนะผมก็ไม่ได้มาคิดว่าแบบ จะเลือกอะไร ผมปล่อยให้โชคชะตาเลือกแล้วผมแค่ทำให้ดีที่สุด สุดท้ายจะดังเพราะอะไรมันไม่เกี่ยวครับมันเกี่ยวที่ว่าเราส่งเมสเสจถึงหรือเปล่าเพราะสุดท้ายคนก็ได้รู้จักผมอยู่ดีครับมันไม่เกี่ยวว่าจะรู้จักจากอะไรแต่ถ้าเป็นไปได้ก็ต้องรู้จักจากสิ่งที่สร้างสรรค์และมีคุณค่านี่จะบอกน้องๆไว้ด้วยนะไม่ใช่ไปทำแต่สิ่งที่มันจะทำให้คนจดจำในทางที่ไม่ดีนะนึกออกไหมธรรมชาติในด้านที่เจริญมันก็มีน้องเอ้ยอย่าทำอะไรที่มันง่ายๆยุคนี้เขาแบบเรื่องง่ายๆใครก็ทำได้ ให้เดินไปขายยาวันนี้ก็ทำได้เว้ย แต่มันก็มีเด็กหัวรั้นอะถ้าผมพูดอย่างนี้นะแล้วมีตัวผมในอดีตนะมองอยู่นะก็จะบอก พูดได้นี่ว่าสบายแล้ว ใช่ไหมไม่น้องเพราะน้องเป็นอย่างที่น้องเป็นเพราะน้องเลือกแบบนี้อยู่เว้ยน้องลองมาเล่นอย่างอื่นบ้างดินอกจากยามันมีอย่างอื่นให้เล่นอีกเยอะเว้ยมีอย่างอื่นให้ขายอีกเยอะเลยเว้ยแต่แค่อยากขายอันนี้เพราะมันง่าย แค่อยากเสพเพราะมันง่ายไม่มีทำแต่ว่ามีกิจกรรมอื่นให้ทำอีกเยอะแล้วถ้าทำแล้วมันประสบความสำเร็จนะมันจะได้ผลดียิ่งกว่าที่ทำอีก อย่างเช่นเนี่ยตอนนี้เป็นต้นเนี่ยดูดิ คือเอางี้ดีกว่าถ้าเกิดว่าคิดว่าผมแปลกอะ แสดงว่า คุณกำลังอยู่ในโลกแบบที่มันปกติอยู่แต่ว่าโลกที่ผมอยู่อะมันเป็นโลกที่แปลกผมเลยต้องแปลกคือคนที่พูดประโยคนี้กับผมอะเขากำลังอยู่กันคนละโลกกับผมอยู่ นี่คือสิ่งที่ผมจะสื่อ ความสำเร็จของแต่ละคนมันไม่เท่ากันเนี่ยพี่คือมันเหมือนแบบมันมีภารกิจอะแล้วก็มี quest ถ้าทำ quest อะวันต่อวันอันนั้นอะสำเร็จ แต่ quest ทุกอย่างอะมันจะต้องหลอมรวมกันเพื่อจะทำให้ภารกิจนั้นสำเร็จด้วย ถ้าเกิดว่าเคยเล่นเกมนั้นจะ get แบบว่ามันจะมีแบบตอนจบของเกมอยู่อะ ถ้าถามว่าประสบความสำเร็จไหมมันต้องไปถึงตอนจบก่อนถึงจะบอกได้แต่ตอนเนี้ยมันเหมือนกับผมกำลังทำ quest อยู่ที่จะไปให้ถึงตรงนั้นถ้าถามว่าชีวิตประสบความสำเร็จไหมตอบได้ตอนตายพี่ พี่อยากฟังจริงเหรอ <laughs> พี่ว่าไอน์สไตน์เจ๋งนะพี่ว่าดาวินชีเจ๋งมะแบบ ผมอยากแบบ มีชื่ออยู่ในหน้าประวัติศาสตร์แบบนั้นอะอยากเป็นแบบ บุคคลสำคัญของโลก The next ของผมอะครับปล่อยเพลงครับ ปล่อยเพลงต่อไป และนี่คือ The next ของผมครับ ดีเจอร์ราร์ดครับ